สวัสดีค่ะ โอ้โห ไม่ได้ถูเลย โอ้ นะคะ เราเอาภาพแต่เสียงก็พอนะคะพี่ โอ้ย นี่ค่ะ ถึงแล้วนะคะ
มาไปทานหอกหนึ่ง หอกแล้วมีของกินค่อย
เอาขนลง ขนลง ขนขึ้นแล้วเราก็พากันขนลง
ย่าชี
อะไร
กินหมากไม้หมากตอก สบายใจเสิร์ฟ
เพราะว่าสิถามอยู่ จะสิไปขายของอยู่ไส
ไม่น่าล่ะ
ว่าจะไปปิกนิกเนาะ
ไม่น่าล่ะ
พักเหนื่อยกว่า
ถามเงาะอยู่ไส อยู่ไสก็ไม่มีใครรู้ว่าเงาะอยู่ไส เงาะอยู่กับย่าอาชีนี่เอง
กินข้าวก่อนนะ นะ
เจ้าเอามาวันนั้นแหละ เราไม่ได้เอาไป
โอ้ เราต้องใส่รองเท้า
เราต้องลองท้องก่อน ที่เจ้าเอามาน่ะนะ เราไม่ได้เอาไป เอามากินมันนั่นแหละ
ย่าชี กับข้าวค่อยอ่ะ
ให้ถือกระตามาก่อน
คอยดูตะกร้าข้าวก็หิ้วมา เขาหิวข้าวแล้ว
ไม่ใช่
จะมาตำบักหุ่งบ่
จะกิน
ถ่ายอะไร 1 นาที สต็อปอีก แต่ดีไม่ลุก ไม่ลุกมานะนี่
ให้ ดีนะเจ้ามัน ถ้ากินข้าวอยู่มันจะลุก
เอ้า อันนี้ก็บ่เห็นผู้เจ้าบาดนี้
ไปเบิ่งไฟแล้วมันละไหม้เพิ่น
เขายังว่ามันคือเขาก็ไม่ได้กินไหม้นี่ล่ะ
ไม่ได้กินไหม้บ่
เนี่ย นี่พี่เจอมา
ไปดู ไปดู หมอจิบเจอ
เขายังมาก็ไม่ได้กินไหม้ว่ะ
ไม่ ตอนเท่าอยู่นะเงินน้ำมันยังไม่แห้ง
เพราะว่าถ้าไม่แน่ใจนี่ต้องไปดู
ไปเบิ่งใส่ไปเบิ่ง
แล้วก็มีแน่
เพราะว่าแต่มันสดอยู่นะ ค่อย แล้วทำไมค่อยถ่ายคลิปไว้แล้ว เขาก็ปิดคลิปค่อยแล้วเขาก็ไม่ได้ปิดแก๊สหรือปิดแก๊สอยู่
เอาไปเบิ่ง ไปเบิ่ง
ไปดูพ่อดูได้
ขี่รถขี่สะอันนั้นไป
ไอ้ล็อกกี้สงสัยมันชอบขนมตัวใหม่ มันเบิดไปอาหารเม็ดนะ ไปส่องดูแล้ว อ้าว หมดนี่หว่า มันเป็นยี่ห้อ
แสดงว่ามันชอบ
ไอ้ยี่ห้อที่ตัวสีฟ้าๆ เพราะอันนั้นน่ะ ที่เป็นกระสอบไปตั้งอยู่ไม่กินเลย มันนั่งมองเฉย
ไอ้ที่มันใหญ่
ๆ 3 เดือน 4 เดือนไม่หมดเลยอะ
ตำนอนน้อยๆ ก็ยังบ่รู้
ก็จะบ่มากอันนี้ก็เปิดกับแปด
อ้าวว่าอยู่
มันหนาเกินไง
มันบ่เข้าเนื้อ
อืม
กินกันเที่ยง พอดีเลยเนาะสี่จับ
อืม
สี่จับพอดีเลยน้ำยา
พอดีกับน้ำเนาะ
เออ
พอดีกับน้ำกับเนื้อ
มันซึมกับน้ำเข้าไปเลย
พี่กินขนาดนี้เลยเหรอพี่ พี่จะไม่ท้องอืดเหรอ
เป็นคนที่ ก็เที่ยงเช้าไงป้า
ก็ใช่อยู่แต่เที่ยงเช้าโอ้โหเที่ยงเช้าถ้าสามเช้าอาหารเย็นแล้วไม่ลงกินที่เดียวต้องกินเยอะๆ
เย็นไม่ได้กิน หมดเลยเนาะ
คืนนี้จบแรงเลยแบบ
อืม
ถ้วยนี้
จบเย็นเลยแบบ
สามคาบเลยในถ้วยเดียว
เดี๋ยว
คิดหัวข้อได้แล้ว
คุณพ่อว่า
เดี๋ยวจะจำให้หนังของข้าแต่
ไม่ใช่กินแล้ว
เวลาเดียวสามคาบอ่ะ
มันไม่ใช่กินแล้วอย่างนี้น่ะ
สุดอึ้ง สุดอึ้งพี่แอนหนึ่งถ้วยในสามคาบ
ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ
อืม
เพื่อนไม่จุกเหรอ
ไม่ค่ะ
กระเพาะมันขยายแล้วป้า
เนี่ย นี่ถ้ามีน้ำยาอีกก็เติมเส้นอีกนะเนี่ย
ผักมันก็อร่อย
พอดีเอาน้ำยามาอีก
เพราะพี่เติมเส้นเยอะมันก็เส้นมันก็ดูดกินน้ำมันหมดแล้ว ก็เติมทีละตอนทีละตอน
อืม
ดูเสือยืนดูเพื่อนตี
เพื่อน
พี่เสือว่ากินจุ
เพื่อนอึ้งไหมเพื่อน
พี่เสือกินจุแล้ว
กำลังมองหาเอวเธอ
เพื่อนจะดูอะไร
หาเอว
เพื่อนจะดูเอวเรานะเพื่อน
ไม่แปลกเลยพี่
พี่เสือว่ากินจุแล้วเจอพี่แอนเข้าไป
อืม
ค่อยไหวก็ประมาณสองจับ
สองจับ
เป็นคนที่ชอบกินขนมจีนมาก
แต่ว่า สักพักหนึ่งเขากินอีกก็ได้อยู่
อ่า
อืม
แต่ถ้ารวดเดียวเนี่ยไม่ได้นะ
ย่าบอกจะเอากระทงน้อยๆมาเสือบอกเอาไปฝากพี่แอน เสือกระทงใหญ่
ว่า
ทำไมรู้แหละ
รู้เองก็ชอบกิน
ว่าแบบ
อยู่ด้วยกันเนี่ยอาปากก็เห็นลิ้นไก่อะ
ขนมจีน
อืม อืมอิ่มพอดีป่ะ
ตั้งเตาต้มปลาก่อน เดี๋ยวลองคิดดูก่อนค่อยตั้งเตาได้
แซ่บ หมดพอดีนะ FC
ว้าย
ไม่น่าเชื่อ ไม่น่าเชื่อ
เกิดขึ้นจริงๆแล้ว
ปลาเต็มหนอง
อืม
จอดขึ้นไม่จอดค่ะ ไปบ้านอีก นั่งไป บอกเดี๋ยวสต็อป
มึงไปพูดเส้นบอกเออก็กินไม่ผสม มันก็คือเหมือน
สองอย่าง
มีมะเขือเทศไว้เด้หนูต้อง
สามอย่าง
กินแล้ว
สุดยอด เลี่ยง
สวัสดีค่ะอยู่กับแม่ดา
มือตัวเอง
มาเกลี้ยงนับเลย
ไป ไป ไป
ค่อย
เรามาลุ้นกันนะว่าเราทำได้ไหม
ไม่ใช่ แล้วมันหมดไวเลยนะไม่ใช่ว่าแบบว่าแกคุยไปกินไปนะ
เออ ขยัน
แกแบบ
ผวา
กินเลยนะ
สุดผวา
ดูจานสิ
จับเวลาไม่ถึง10 นาทีอะไปนาฬิกาเราแล้วคลิปเราเนี่ย ไม่ถึง5 นาทีไป
ปุ๊
12 นาทีอ่ะของพี่แอนอ่ะ
อ่ะลงเลย ลงเลย
ไหนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งเอา
นะ หมด
แอน
มาเดี๋ยว
มีเพื่อนแบบนี้ค่อยก็นอนกุมขมับ
โอเค ลงนะ12อ่ะ
จะไปกุมขมับทำไม
มีตัวช่วยให้กิน
กล้วยไม่ได้กินเจ้า โอ้ย
สุดระทึก
โอ้โห สุด
มื้อสุดผวาที่โคกหนองนา
เออค่อยขึ้นออกแล้ว ตามพี่เสือเลย
แอน ระวังมัน
ค่อยขึ้นออกแล้วไปตามเขาทำไม
เดี๋ยวก่อน
อุ้ยป้าป้า
ไปแล้ว
โต๊ะโอ้ย
โอ้
โอ้ย
อุ้ย
โ
โอ้โห
โอ้ย
ห
ยากระยุงเขาก็ซื้อมาอยู่4 5 6 กล่อง
อยู่บ้านเหรอ
ป้า
ได้ออกมาเลย
ต่อจาก ก็ของว่างเสร็จแล้วมา
ยังใส่ได้ต่ออีก
ฮะยังใส่ได้อีกเหรอ
ใจได้อีก
มันจะเปิดพิสดารแล้วพิสดารบอก
โอ้ย
ตอนแรกนี่เนี่ยเป็นหมูกับเนื้อนะ
82
ยา
แต่ว่าพอมันเข้า
ยา
กระทะน้ำมันแล้วมันเป็นสีเดียวกันเลย
ปิดคลิปไหมเหรอ ปิดคลิป
มันมีหมูกับเนื้อแต่ไม่รู้ไหน
ค่ะ
นั่น
สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ
พี่เสือมาปิดท้าย
เสือเข้าทีหลังเพื่อนนะคะ
อ้าว บาส
เดี๋ยวกลับปิดท้ายแต่
ประมาณเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
ปิดท้าย
จะไม่ได้กินก่อนไง
คอยดูพี่เสือทีนี้
คอยดูเสือกิน
ครึ่งเข่ง อ๋อน้ำยาไม่มี
ก็จะกินแบบผู้ดีเหนือเนี่ยเขาห่อเป็นขันโตกนี่น้อย
เอ้
โอ้ย
ย
แบตเตอรี่จะหมดแล้ว
นี่
กินแบบ
แต่แม่คอยก็
เมี่ยงคำเลยเหรอ
กินแบบนี้ครับ
จะโหลดตอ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 ดมีอินเทอร์เน็ต
อ่ะ
ไม่เป็นเหมือนป้าไทยบ้านเลย
นั่นน่ะเห็นไหมมันค่อยจะมีอะไรค่อยจะเป็นของค่อยก่อนแล้วคนอื่นก็ตาม
มันเป็นเหรอ
YouTube ขึ้นจอขาว
มันเหมือนไม่มีสัญญาณหรอ
เจ้าของไง
เหรอ
มันเป็นยังไง
หลังบ้าน
เรายังไม่ได้เป็นนะเนี่ย
หลังบ้านเป็นยังไง
เนี่ยให้เสือให้ป้าดูดิ ป้าเห็นพลาพาเป็นป้าจะได้ไม่ตกใจ
อืม
ของป้าที่บ้านเป็นนานแล้วนะเป็นประมาณอาทิตย์หนึ่งละ
ขึ้นอะไร มันขึ้นเป็นยังไง
แต่มันก็โหลดอยู่ใช่ไหม
โหลด
อืม
อย่าไปกดออกแล้วนะมันกดว่า อะไรนะข้อผิดพลาดอะไรสักอย่างนี่แหละเราไม่ต้อง
เกิดข้อผิดพลาดบ่
นั่นแหละมันจะโหลดของมันแต่มันไม่ให้เราเห็น แต่มันโหลด
มันขาวจั๊วะไปเลยมันไม่รู้เป็นอะไร
เนี่ย
แค่นี้เหรอ
จ้า ของป้าที่บ้านเป็นนานแล้ว
เหรออ้าวมันเป็นอะไรแล้ว
อืม
เน็ตคอยหมด
แต่มันโหลดนะ เป็นอย่างนี้นะแต่มันโหลดอยู่
ดีนะไอ้ปุ๊มาหันกล้องให้กล้องพี่เบี้ยวอยู่นี่เนาะ
แต่มันทำงานอยู่ใช่ไหม
เออ
เขาจะบอกไม่เห็นพระเจ้าหัว
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ
เออ
กินน้ำ
สวัสดีค่ะ